อื่นๆสิ่งนั้นก็แสดงความร้อนแรงออกมายิ่งมีธาตุไฟมากก็ยิ่งร้อนแรงมากจึงขนาดลุกโชนเป็นเปลวไฟไฟที่กำลังลุกไหม้ก็ต้องมีอากาศอยู่ ถ้าเป็นสูญญากาศเราก็จะลุกไหม้ไม่ได้เพราะฉะนั้นไฟที่กำลังลุกไหม้ไม่เพียงแต่มีธาตุไฟเด่นโชติโชนเท่านั้นก็ยังมีธาตุลมแล้วลุกไหม้ด้วยอะไรก็ต้องอาศัยเชื้อเชื้อนั้นอาจจะเป็นวัสดุก็ได้ก็คือธาตุดินเชื้อนั้นอาจจะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงก็ได้ก็คือธาตุน้ำเพราะฉะนั้นในไฟก็มีลมมีดินมีน้ำสิ่งใดก็ตามที่มีธาตุน้ำ แสดงกำลังเด่นสิ่งนั้น ขออภัยมีธาตุลมแสดงกำลังเด่นสิ่งนั้นก็จะผลักดันพัดผัน ในอากาศเต็มไปด้วยธาตุลมในอากาศก็มีความชื้นคือธาตุน้ำในอากาศก็มีอุณหภูมิก็คือธาตุไฟและในอากาศก็มีฝุ่นละอองก็คือธาตุดิน เพราะฉะนั้นโลกใบนี้จึงเป็นโลกที่มีดินน้ำลมไฟเป็นโครงสร้างเป็นองค์ประกอบดินน้ำลมไฟจึงเป็นสมบัติของโลกสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนแต่เป็นดินน้ำลมแล้วก็ไฟ ร่างกายของเราก็มีโครงสร้างของดินน้ำลมแล้วก็ไฟ นี่คือความเป็นจริง มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ธาตุทั้งสี่ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นก็ต้องเข้าใจมาตราของอินเดีย มาตราของอินเดีย มาตราเชิงปริมาณ หนึ่งลิขาแบ่งได้36ส่วนด้วยกันแต่ละส่วนเรียกว่ารัฐเรนูหนึ่งรัฐเรนูก็แบ่งได้36ส่วนเท่าๆกันเรียกว่าตัดชาลี เราก็ไม่รู้ว่ามันเล็กขนาดไหนมันใหญ่ขนาดไหน อาตมาจะบอกว่าหนึ่งรัฐเรนูประมาณเท่ากับละอองฝุ่นโอ้คราวนี้โยมเข้าใจเลยเล็กมากขนาดนั้นหนึ่งละอองฝุ่นยังแยกได้อีก36ส่วนเรียกว่าตัดชาลีมันจะเล็กขนาดไหนไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้แม้ขนาดนั้นหนึ่งตัดชาลีก็ยังแยกได้อีก36ส่วนแต่ละส่วนเรียกว่าอนูหนึ่งอนูแยกได้อีก36ส่วนแต่ละส่วนเรียกว่าปรมาณูปรมาณูเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดที่ไม่สามารถแบ่งแยกได้อีกต่อไปแต่ทุกๆปรมาณูจะมีดินน้ำลมไฟอยู่อาจจะเรียกว่ามหาภูตรูปก็ได้หรือเรียกว่ากราบรูปก็ได้ ขนาดมันจิ๋วขนาดนั้นเล็กขนาดนั้นก็ยังมีดินน้ำลมไฟอยู่ ไม่เพียงแต่เท่านั้นในทุกๆปรมาณูก็ยังมีกลิ่นมีรสมีสีมีโอชาร่วมอยู่ด้วยทุกๆปรมาณูจึงมีของ8อย่างอยู่ในนั้นอาจจะเรียกว่าอัฏฐกลาปะก็ได้อัฏฐะก็แปลว่า8กลาปก็หน่วยที่เล็กที่สุด ถ้า อาตมาจะขยายปรมาณูให้ใหญ่เพื่อจะ อธิบายให้โยมได้เข้าใจชัดเจนขึ้นแต่ละปรมาณูหาได้มีดินน้ำลมไฟในปริมาณ 25% เท่าๆกันก็หาไม่บางปรมาณูก็มีธาตุดินมากกว่า ธาตุอื่นบ้างก็มีธาตุน้ำหรือธาตุไฟหรือธาตุลมมากกว่าธาตุอื่นๆแต่ทุกๆปรมาณูมีกลิ่นมีรสมีสีมีโอชาร่วมอยู่ด้วยด้วยเหตุนี้สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้จึงมีกลิ่น กลิ่นสะอาดก็เป็นกลิ่นนะ มีรส รสจืดๆก็เป็นรสนะ มีสีสีโปร่งใสก็เป็นสีนะ ส่วนตัวโอชาเป็นตัวหล่อเลี้ยง ให้สิ่งเหล่านี้ร่วมอยู่ด้วยกันนี่คือความเป็นจริงในอีกมิติหนึ่ง คุณสมบัติของธาตุทั้งสี่นั้นเกิดร่วมกันดับร่วมกันอยู่ร่วมกันแล้วก็แยกจากกันไม่ได้นี่คือคุณสมบัติธรรมชาติของธาตุทั้งสี่ โดยคุณสมบัติอันนี้เองที่ให้ก่อเกิดสิ่งที่ สิ่งหนึ่งตามมาแต่ต้องเข้าใจว่าในเมื่อคุณสมบัติของมันเกิดดับเกิดดับอยู่ร่วมกัน นะและไม่สามารถแบ่งแยกธาตุใดธาตุหนึ่งออกไปได้โดดๆเลยไม่มีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ชนิดใดเลยที่สามารถแบ่งแยกธาตุใดธาตุหนึ่งออกไปลำพังเพียงธาตุเดียวเพราะทำไม่ได้ที่ทำไม่ได้เพราะในปรมาณูนี่มันแบ่งแยกไม่ได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นแต่ละปรมาณูจึงมีธาตุทั้งสี่และการเกิดดับของธาตุทั้งสี่อย่างรวดเร็วนี่เองก่อให้เกิด กฎธรรมชาติขึ้นมา พระองค์ตรัสว่าแค่ลัดนิ้วมือเดียวมีการเกิดดับแสนโกฏิขณะ ลัดนิ้วมือเดียวก็แวบเดียวเท่านั้นเองเร็วยิ่งกว่า1 วินาทีเสียอีก เมื่อมีการเกิดดับเกิดดับเกิดดับอย่างสืบเนื่องถามว่าสิ่งนั้นจะคงที่ได้หรือไม่ คงที่อยู่ไม่ได้สิ่งนั้นคงที่อยู่ไม่ได้สิ่งนั้นก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติที่มีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลาก่อให้เกิดกฎอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อสมัยปฏิบัติธรรมใหม่ๆอาตมาก็สงสัยมันทำไมต้องเป็นอนิจจังด้วย เป็นนิจจังไม่ได้หรือมันทำไมต้องเป็นทุกขังด้วยเป็นสุขขังไม่ได้หรืออย่างไร ทำไมจะต้องเป็นอนัตตาด้วยเป็นอัตตาไม่ได้หรืออย่างไร ก็สงสัยอยู่นานปีเมื่อมาเข้าใจธรรมชาติของธาตุทั้งสี่จึงถึงบางอ้อมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะมันฝืนกฎธรรมชาติธรรมชาติของมันเป็นเช่นนั้นเอง อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นกฎธรรมชาติที่ครอบคลุมสรรพชีวิตทั้งหลาย ทั่วโลกนี้เอาไว้ คุณจะนับถือพุทธศาสนาหรือไม่นับถือพุทธศาสนาก็ตามก็ล้วนตกอยู่ใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตา สรรพสิ่งทั้งหลายวัตถุสิ่งของทั้งหลายก็ตกอยู่ใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นกฎเหล็กกฎธรรมชาติที่ครอบคลุมวิถีชีวิตทุกชีวิตเอาไว้ต่างกับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาสมมุติกันขึ้นมาบัญญัติขึ้นมามันใช้เฉพาะท้องถิ่นใช้เฉพาะสังคมใช้เฉพาะประเทศใช้เฉพาะประชาคมโลกหาได้เป็นสิ่งที่เป็นสากลไม่ภาษาก็ใช้กันเฉพาะประเทศ หรือในกลุ่มประเทศวัฒนธรรมประเพณีก็เช่นเดียวกันนิยามความหมายก็เช่นเดียวกันมันใช้เฉพาะท้องถิ่นใช้เฉพาะประชาคม หาได้เป็นสากลไม่แต่กฎธรรมชาติอนิจจังทุกขังอนัตตานี่เป็นกฎสากล แล้วเราจะไม่เรียนรู้ได้อย่างไร ในเมื่อสิ่งเหล่านี้ ครอบงำวิถีชีวิตเราอยู่ทุกวันการไม่รู้กฎธรรมชาติอันนี้นี่แหละนำทุกข์มาให้ นำโทษนำภัยมาให้กับชีวิต สิ่งที่ควรเรียนรู้ถ้าไม่ได้เรียนรู้ก็หมดโอกาสเลยนะเสียโอกาสในชีวิตไปเลย พระองค์ตรัสว่าเจ้าลัดนิ้วมือเดียวมีการเกิดแสงโกฏขณะคือ 10,000 1 ล้านล้านครั้ง นักวิทยาศาสตร์ อาจารย์สอนฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์ใช้เวลา 14 ปีในการค้นคิดเครื่องมือวิทยาศาสตร์ชนิดหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า Bubble Chamber ศาสตราจารย์ผู้นี้ได้รางวัล Nobel Prize ในปีต่อมา เครื่องมืออันนี้แหละสามารถขยายส่วนที่เล็กที่สุดในอนุภาคของมวลสารก็เห็นว่ามีลักษณะคล้ายฟองน้ำและแตกตัวอย่างรวดเร็วใน1 วินาทีมีการแตกตัว10 ยกกำลัง 22 หรือ 10,000 ล้านล้าน ครั้ง เนี่ยน่าอัศจรรย์ไหมพวกเราไม่ต้องอาศัยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เลยแต่ปัญญาญาณนี่แหละสามารถที่จะยังรู้ได้นะ กฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังก็คือความไม่เที่ยงไม่คงที่ เปลี่ยนแปลงไป ธรรมชาติของธาตุสี่นั้นเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเสื่อมสลายแตกสลายไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นร่างกายก็ดีเป็นวัตถุสิ่งของก็ดีเป็นภูเขาแม่น้ำลำธารป่าไม้ก็ดีเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเสื่อม ชรามรณะและความแตกสลายไปในที่สุด ไม่มีธาตุสี่ใดเลยที่สามารถยืนยงอยู่ได้ที่เป็นนิจจัง เพราะเป็นอนิจจัง กฎธรรมชาติเมื่อเป็นเช่นนี้เราจะมีท่าทีต่อธาตุสี่อย่างไรร่างกายก็เป็นธาตุสี่วัตถุสิ่งของที่เราใช้อยู่ก็เป็นธาตุสี่ เมื่อมันต้องเสื่อมสลายไปเก่าไป แก่ไปตามกาลเวลาเราก็มีหน้าที่ต่อธาตุสี่ที่เราเข้าไปสัมผัสสัมพันธ์ด้วยหน้าที่อย่างไรหน้าที่คือการดูแลรักษาบำรุงรักษาเพื่ออะไรเพื่อยืดอายุของการเสื่อม เพื่อชะลอความเสื่อมเพื่อให้ใช้งานได้นานขึ้นแค่ยืดอายุแค่ชะลอความเสื่อมนะแต่ไปยับยั้งได้ไหมยับยั้งไม่ได้ เพราะฉะนั้น ธาตุสี่เนี่ย เป็นของชั่วคราว ที่เราสัมผัสสัมพันธ์ เรามีเราเป็นอยู่เพราะธรรมชาติของมันเป็นเช่นนั้น ส่วน นามจิตใจของเรานั้น เสื่อมก็ได้เจริญก็ได้ ถ้าเราไม่ใช้ธรรมะในการอบรมพัฒนาจิตจิตก็จะมีความเสื่อมเสื่อมเพราะอะไรเพราะกิเลสตัณหา